สยาม Amazing Park บรรยากาศตอนเย็น สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ ฮะ
ตอนนี้ไง
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่หน้านี่นะ สยาม Amazing Park หรือสวนสยามนั่นเอง
เออ
ก็มาเที่ยวสวนสยามกันดีกว่า ช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว ใครไม่มีที่ไปมานี่ได้เลย
ใช่ใช่
ข้างหน้าก็มีนี่ ไดโนเสาร์
ว้าว
ตัวเบลเลอร์
จริงหรือเปล่าอ๋อ
<laughs> มาผ่านประตู 150 บาท สวนน้ำเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็น สวนสนุกเปิด 10 โมงถึงตอนนี้ 6 โมงเย็น อ้าว ปิด 6 โมงเย็นล่ะ
อ้าว เขาปิด6 โมงเย็น มีคน
ปีที่แล้วที่เรามาปิดยัง ดึกเลยเนอะ เปิดกลางคืนด้วย
ใช่
โครงกระดูก เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟอสซิลเหรอ
ฟอสซิล
ไทเรโนซอรัสเล็ก
อืม
ไปดูตั๋วดีกว่า นี่ไง งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าข้างใน
เดี๋ยวเอาเป็นของธนาคารนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กรุงเทพ
อันนี้เป็นบัตรผ่านประตูเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะลูกค้า
โอเค ตรงไหนคะ
หนึ่งใบหนึ่งค่ะ
ตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้ค่ะ
สองคนเลย
โอเคเดี๋ยวหนูเอาใบแป๊บนึง
เขาใช้แอป ธนาคารกรุงเทพเขามี reward ให้ มีทั้งผ่านประตูกับอีกใบหนึ่งครึ่งราคาเราเลือกเอา ราคา
ไม่เห็นเห็นไหม
ประมาณนี้ เหมือนน้องจะให้กรอกอะไรบ้าง
ต้องกรอกด้วย
ได้มาแล้วบัตรผ่านประตูจากแอปธนาคารกรุงเทพ <laughs> อันนี้ผ่านประตูอย่างเดียวถ้าจะเล่นต้องเสีย 40 บาท อย่างละ 40 บาทใช่ไหม
ใช่
ไปข้างในกันดีกว่า ดูบรรยากาศ สวนสยาม ความทรงจำวัยเด็ก
ไม่ไม่แน่ใจนะ
<laughs> เขาฉลองครบรอบ 40 ปีอยู่นะตอนนี้ ที่มีงานมีอะไร มีของขายอยู่ข้างหน้า ตรงบางกอกเวิลด์ สวยมากเลย รถไฟเหาะตีลังกา แล้วรถไฟเหาะไหม
บอก
หัวใจวายไหมเนี่ยรุ่นนี้เล่น
วายแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่ซีรีส์นะวายอ่ะหัวใจวายนี่แหละ
อันนี้ใช้เลนวายใช่ไหม
เออ
นู่นน่ะมึงไปหัวใจวายกับนั่นน่ะ
<laughs> สวยมากเลยไปทางไหนก่อน ปีที่แล้วไปทางนี้ หรือจะปีนี้ไปทางนี้บ้าง ไม่ดีไปทางนี้ดีกว่า
ไปทางนี้ดีกว่า
ทางเดิมเริ่มจากเล็กไปใหญ่ นี่ สวยมากเลย นี่ทางเข้าที่เราเข้ามา นี่ ไปกันต่อ ยังไม่หมุน ปีนี้เขาปิด6 โมงนะ ปีที่แล้วปิดดึก เรือ ปิกนิกโบ๊ท หมุนแล้วหมุนแล้ว เออ Amazing Shop
เงียบไปเยอะเลย
ใช่
ตอนนั้นตอนโควิดโอ้โห
เนอะ
กำลังบูมเลยอะ
สวยมากเลยนะสี บรรยากาศกลางวันบ้าง ปีที่แล้วกลางคืนไปแล้ว ร้านขายของ เครื่องเล่นก็ไม่ค่อยเปิดนะคนน้อย โห จอดนิ่งกันหมดเลยอ่ะ นิ่งสนิท โหย เงียบมากเลย เขาต้องตัดอย่างตอนเด็กๆเราที่นี่เนอะโรงเรียนจะมีบัตรไปแจกฟรีหน้าโรงเรียนเนอะ Rock and Roll เล่น Rock and Roll ไหม นี่ไงเขารอคนขึ้นกันอยู่ เดี๋ยวก็เปิด
ไม่ต้องเสียง
เออ ทากาด้ากำลังเล่นอยู่ ล็อกแอนโล หมุนหมุน
ดูตกในเรียน
โมทากาด้า
โอ้
<laughs> จรวด โอ้มีปลาโป่งด้วยล่ะ ยิงปืนปลาโป่ง น่ารัก เขาจรวดไหมจำได้จรวดในแอร์เย็นมากเลยนะ แล้วก็จะมีจอภาพยนตร์เหมือนจอให้ดูว่ากำลังวิ่งไปไหนเหมือนแบบ เนี่ย มีคนเข้าอยู่ล่ะ หมุนแล้ว <laughs> น่ารัก <laughs> อุ้ยสูงล่ะ จรวดขึ้นแล้วจรวดต่อจรวด ขึ้นแล้ว เชิดหัวขึ้นไปแล้ว เลิศ มนุษย์อวกาศ <laughs> ตอนนั่งข้างในมันก็จะเอียงไปเอียงมานะ ความทรงจำวัยเด็ก เออ ไปแล้ว มอนสเตอร์ ตอนเด็กๆจำได้มันเป็นสีแดงเนอะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพู เออ <laughs> เออ โอ้ย โอ้ย <laughs> ขึ้นสูงอยู่ล่ะ เออ แรงเอาเรื่องอยู่ <laughs> เริ่มแล้วทากาด้าดิสโก้
โอ้ย แต่พี่คนนี้มาอีกแล้วเพิ่งจะได้ปลาหมึกเลย
เออ
เอาเล่นนี่อีกแล้ว
<laughs> เสื้อดำเหรอ
เออเสื้อขาวอ่ะอ้วนๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไอ้แรงนะ อุ้ยเอาเรื่อง <laughs> ขาลอยแล้วขาลอยแล้ว เออ ไปทางนู้นต่อ <laughs> ห้องน้ำเข้าห้องน้ำไหม ขึ้นแล้ว
เออนี่น่ากลัว เออ จะปล่อยปุ๊บเลยปะ
ไม่รู้นะขึ้นไปแล้วนะ ใช่ เออ
โอ้ยขึ้นไปถึงสูงๆขนาดนั้นเลยเหรอ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องไปดูนู่นหน้าทางเข้า
เหรอ ไปดูสิ ขึ้นไปสูงมากเลย อะไรอ่ะ สยามทาวเวอร์เหรอ เออ สยามทาวเวอร์ เฮ้ยขึ้นไปสูงแล้ว
พอแล้ว
ไอ้เขาขึ้นไปชมวิวเฉยๆไม่ใช่เหรออันเนี้ยอันที่ปล่อยมันคืออันนี้นี่ นี่ ข้างหลังนี่
เออว่ะ
อันนี้เหมือนเป็นชมวิวอ่ะ
นะครับผม มารออยู่แล้วนะครับตอนนี้ขึ้น เต้นอยู่ ครับผม
นี่อันนี้ที่ว่าขึ้นไปแล้วปล่อยลงมาคืออันนี้
อ๋อเหรอ
นี่
ผมคิดว่าอันนี้
นี่ไม่ได้เปิด เนี่ยมีคนนั่งข้างล่างทางที่นั่ง อันนี้หอชมเมือง
ใช่
ผมอยากดูบูมเมอแรงยังไม่มีคนไปขึ้นยังเงียบอยู่เลย มีเวทีคอนเสิร์ต เงียบไปเยอะเลยอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจ วันนี้ขนาดวันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ย
นี่ วิ่งไปไหนแล้ว จบแล้ว ไม่ทันแล้ว
มึงไปเล่นดิแล้วมันก็เหน็บกล้องไว้
<laughs> บ้าบอ
สลับกล้องไปกล้องมา
พังพอดี
สลับหน้ามึงด้วยเวลามึงแหกปาก
กิมบอลมันไม่โต้ลม
เอาเหรอ
มาอีกแล้วมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เตรียมตัวรอได้เลย
นี่รอบแถมไหมเนี่ย
เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลย มาแล้วนี่ห้อยขากันมาแล้ว
อ้าว
อ้าว มาจอดบ่
เฮ้ย
มาสิ มาส
ต้องมาสิ
ิ อ้าว จอดแล้ว <laughs> นี่มาดูคิงคองนี่ เห็นคิงคองปะ เข้าได้ไหมเนี่ย ปิดปรับปรุง คิงคองยักษ์ เขาปิดปรับปรุงอยู่ ของเล่นเด็กๆเต็มเลย Small World
มาเวลมาเวล
ของเด็กเล็กอะ ถ้าเล่นเครื่องเล่นก็ต้องรอหน่อยนะเพราะคนมันไม่เยอะ ต้องรอคนเต็มนะ นี่บอลลูนนี่
นี่แหละเขาเรียกว่าโอ๊ย พาผู้ชมมาดูของเล่นจริงๆ
เออ ไปดูบรรยากาศ นึกถึงตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ย้อนอดีต ถึงคนมันจะน้อยไปหน่อยก็เหอะ <laughs>
ใช้คำว่าหน่อยใช่ไหมเนี่ย
เออหน่อย
หน่อยครับ โอ้ยเรือไวกิ้งอยู่ไปไกล
เดี๋ยวพอเราเดินไปก็หยุดอีก
เหมือนเดิม
ถ้าหอชมเมืองลงมาแล้ว ล่องซุง เครื่องเล่นไม่ค่อยเปิดเลยอะเสียดายมากเลย
เฮ้ยมันก็เปิดสิ
นี่มาดูล่องซุง คนเล่นตลอดล่องซุงอะ
ล่องเลยนะ
ล่องแก่งนั่นแหละ
แล้วมันเห็นไหมเนี่ย
80บอก
อยู่จากตรงนี้
ขึ้นไปกันยัง
ขึ้นบ่ได้
เราต้องไปดูมุมนู้นเนาะ แล้วนี่อ้าย <laughs>
อ๋อลองดู
ล่องแก่งนั่นแหละ แต่ที่นี่เขาเรียกล่องซุง ดีงาม มาอีกลำแล้ว
ก็ได้ที่ละสองคน
มาแล้วโผล่มาแล้ว เออ เออ ถ้ามีอะไรหมุนเราก็จะเดินไปพาไปดู <laughs> เลิศ ชื่ออะไรอ่ะเมกาแดนเหรอ สวยอ่ะ ดูดิ เลิศมาก ชื่อมันคืออะไรอ่ะ
ยะลาก็ต้องรู้จักไอ้กองวิ่งแถวเดียวเลย
นี่ไงมีคน แถวเดียวเขาก็เปิดให้
อะไร
เนาะ ก็ยังดีแถวเดียวเปิดให้ ตอนนี้เราอยากดูไวกิ้ง กับรถไฟเหาะตีลังกาสองอย่าง สวยเนาะ เนี่ยสวยจะตายบรรยากาศเห็นไหม มีกระโจมด้วย
เออ
เออ
ถามจริง
อ่า อ่า
แข็งแข็งอะไร
สวยงาม
เลือด เออ แล้วจะพาเราไปไหนที่เนี่ย
ไม่ขึ้นเลยเงียบกิ๊บ เนี่ยหลังจากที่เรามาถ่ายแล้วจะคนเยอะทันทีเลย คนจะมากันเป็นแสนเลย
เรามาดูกัน
เออ เอาเป็นว่ามีคนดูก่อนไหม <laughs> จะมีคนดูคลิปเราก่อนไหม นี่ไง เรือไวกิ้ง ขึ้นไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เลิศ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นก็หมุน เออ เออ <laughs> เอาแล้ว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  <laughs> เออ <laughs> เออมันต้องได้ยินเสียงแบบนี้ <laughs> <laughs> เสียงดีมาก เลิศ <laughs> โอ้ย โอ้ย ตั้งมากเลยอ่ะ <laughs> เออ อุ้ย เบรกละ มีอะไรอีก ไปทางโน้นต่อ บูมเมอแรงหรือรถไฟเหาะตีลังกานั่นเอง แล้วย้อนแสงเดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้นดีกว่า ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อืม อืม อืมเสียงร้อง <laughs> เรียบร้อย เนี่ยคนก็เยอะอยู่ล่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เยอะถึงขนาดว่าเครื่องเล่นจะต้องเปิดตลอดอ่ะ มันก็แบบเปิดเป็นระยะระยะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอายัง เมื่อกี้มันย้อนแสงเดี๋ยวให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งมุมนี้สวย รอคนก่อน
เอารูปนี้ด้วย
รอมุมแมลง เอาแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย
มุมนี้สวยนะ
เนี่ยล่ะ
มุมเมื่อกี้ย้อนแสงอยู่
เค้กนี่ล่ะ เออเนี่ยก็พอดีนี่
มันก็ขึ้นไปทางนู้นให้เราเห็นอยู่
เออ
ขึ้นไปแล้ว
อ๋อนั่นเป็นตัวดึง
ใช่
เออโอ้โหเอ้า คิดว่าเดินหน้าขึ้นอ๋อถอยหลังขึ้นเหรอ
เดี๋ยวไปวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะกลายเป็น
ถอยหลังขึ้น
หันหลัง
อุ้ย
โอ้ย
ไม่มีใครกล้านั่งหน้า หน้าสุดนี่โคตรเสียวอะ หน้าสุดกับหลังสุดเลย
ขึ้นไปแล้ว มาแล้วแล้วแล้ว อ๋อเสียงมาแล้ว เฮ้ยปล่อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วถอยหลังแล้วถอยหลังลงแล้ว เนี่ยหันหลังลงเนี่ยเสียวชิบหายเลยอะ เรา
ทำไมเขาไม่ปล่อยไปเลยยังจะดึงขึ้นไปอีกเหรอ
เอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปให้สุด
จิตใจทำด้วยอะไรวะ
<laughs> เอาแล้วหันหลังลง โคตรเสียว
โอ้
<laughs> ตาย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  <laughs> นึกถึงตอนนั้นที่เล่นตอนเด็กๆอ่ะโอ้สุดยอดเลยแหกปากไม่หยุดมันหยุดไม่ได้อ่ะ
นี่กูแค่เห็นนี่กูยังขนลุกเลย
<laughs> สุดยอดเลยดีงามมาก เห็นคนร้องกรี๊ดด้วยความทรมานและสะใจ <laughs> เออ ก็ประมาณนี้เนอะ เอามาดูของเล่นมีอะไรที่เราไม่ได้ดูอีก ประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เดี๋ยวลากันแถวนี้เลยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
แง่งขิงแง่งขิงมาแล้ว
ไปหาภาพสวยๆ เลิศมากเลยขนาดไม่ได้เล่นยังสนุกเลย
น่ากลัวจริง
นี่ มุมสวยมาก สีเป็นสไลเดอร์เสียสีลุง
สแกนออก
ไม่ต้องอ๋อสแกนด้วยเหรอ เออ สแกนแล้วก็ออก สนุกมาก